สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดผัดหมี่ลาวเนาะเพื่อไปเลี้ยงน้องๆนักเรียนบ้านคำบอนเนาะผัดหมี่ลาวใส่ลูกชิ้นนี่ดิลูกชิ้น เดี๋ยวปาดลูกชิ้นก่อนเรายืมมีดแน่ลูก
เอ้า
มักนิ้วมันกินนะ
มาขัวแล้วก็เอาซ้ำใหญ่มาพัดใส่แล้วพอเฮ็ดเขา
ลูกชิ้นอันนี้ลูกชิ้นจักลูกชิ้นอีหยังลูกชิ้นสีขาวอ่ะ
งัว ถึงงัวได้
หมูติแม่นบ่
งัว
โอ้
แม่ต่อยต่อยนะ
นี่แม่เอิ้นไปเดียว
น้ำ
โอ้แม่ดอก
เจียงบ่
ล้างก่อนไปยังเดี๋ยวจ่อย
ล้างก็ล้างล้างรถ
มันเปื้อนมันเมือกบ่
เออมันอันนี้
ล้างรถ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจังละลูกชิ้นบ้านปีใหม่เป็นจังซี่พี่น้องพ่อพี่น้องมีทุกอย่างห่อฮอนดอก
ฮอนดอก
บักดอกบีดอก
นิ้วมาหลอกเธอในนิ้ว
ไปแล้วเธอเอาปีนะลูกเฮ็ดเบียกเบิ่งเฮ็ดเป็นบ่
โอเค
เป็น
เห็ดเป็นมานั่งอยู่ข้างนี้นิ้วนั่งข้างนี้
บ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องนำเด้อ
อะไรวะเพื่อ
หลอกเสือเอื่อยหน่อยเด้อ
เอ้ยเปื่อน
เปื้อนก็ลอกแล้วล่ะเปื้อนก็ไปล้างมือเอา
เบื่อยังมึงเอา
โดย
เกี่ยวใส่แล้วปีนเออเอาน้ำตาลใส่
หรือเอาน้ำตาลใส่แล้วบ่
แล้วเอ๋ยจอยเมย์เจ้าเนี่ยหัน
แป๊บนึง
จ้าคนยังงามมันอยู่ใส่นี่ล่ะ
เออ
หมอปิดลงขัวเอาน้ำตาล
เออ เออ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 
ใส่น้ำตาลเนาะหมอที่เอาสิพัดมีใส่ลายเบอร์จ้ะ
ด้วย
ปลาบางคนหมอทำอิฐ
พ่อมาทำนี่ใส่น้ำตาล
อะไร
ซ้ำนี่เนาะพ่อ
ยา
ดี ขวจน
ขัวจุมันเดือง
แม่นเฮาสิขัวน้ำตาลจนมันเปื่อยแล้วก็จนมันเหลืองเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีพี่ <laughs> สบายดีพี่น้อง
อ่า
ไม่เจ็บอันนักนะ
โดยน้องโดย
ชินู
โดย
ชินูเอง
สบายดีพ่อพี่น้องบ๊อบบี้กำลังผักหัวกระเทียมหัวบักเทียม
ผักพวกกระเทียมสิใส่อันนี้ใส่ผัดหมี่
อืมให้มันหอม
เดี๋ยวให้บ๊อบสับกระเทียมแล้วก็ให้อันนี้เลยเดี๋ยวบ๊อบผักหมูเลย
อืม
สับหมู
ซอยเป็นตอนซอยเป็นพันพานพานหมู
ซอยเป็นพันๆเอาบ่
เออซอยเป็นพานบางๆแบบเขาสิขัว
เออแบบคือเขาเฮ็ดหมูกระทะแต่ว่าตอนน้อยกว่าหั่นบ่
เออแหละแต่เขาก็ เห็นเป็นตอนไม่ได้เขาก็ซาซะเลยนะ
แม่นเฮาจังสิได้อันนี้
ตาตา ตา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  ไป
เริ่มเรื่องเริ่มเรื่องเลยเนาะ
ตัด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 
นิว เฮ็ดหยัง
อะไร
น้องนิวเพิ่นกำลังแกะลูกชิ้นเนาะพี่น้อง
ไปมือ
ตักใส่
ย่อ เวลามือใช้
ล้างให้ร้านก่อนจังหน่อยเป็นจังหน้ามาอันนี้ก่อนเนี่ย จังหน่อยก่อนเนี้ย ไอ้พี่ที่ล้างให้
พออ่ะเดี๋ยว
ใช่บ่
เหลืองงามเนาะ
เอาขวดน้ำตาลจนเรือง
นี่แหละแม่จะน้ำใส่ไม่ติดจานเออ
ออกเด้อนิวออกเด้อนิว ออกเด้อนิว
น้ำออกอู้
ออกเด้อ
ใช่ ไม่ได้บอก
ดักป่าดักเขาอย่างเดียว
หลังจากนั้นเราก็สิเอาน้ำใส่ น้ำฝนในอ่างนั้นในโอ่งนั้น
อืมเป็นหมอคือนั่นนี่หละกินกัน
มาเนาะ
โอ้ ไปเผาล่างนี่
พอบ่น่ะ
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ต้องมั่วมั่ว
นิว
เร็ว
ชอบ
อันนี้ก็ไอ้วับน่ะ
เอาอยู่บ่
ไอ้บ่มึงอาจจะคอยตาให้
เอาหนังใช่ละ
โอ้
น้องมือคนนี้เออ
จังหน่อยปีแล้ว
บอกว่าเรามือแน่
สอกใส่บ่
เดี๋ยว
มาเห็ดอันนี้เธอไอ้บ๊อบนี่
พอบ่
พอ
เขาจังเอิญว่าคนหูผู้ดี เขาเสือก่อนนะวะ
บ่ซื้อก็ได้
เสื้อกับข้าวด้วย
เอาสิ ผ่าใส่ผัดหมี่เฮาเนาะพี่น้อง อินดี้ อินดี้
หมดทองถอกน้ำมันลงมัน
เฮาก็ใส่ลูกชิ้นเนาะลูกชิ้น เอาใส่เบิดเลยบ่เอ่ยจ้ะหรือว่าปลาใบก่อนบ่
เอาเออกูจะบอกเออเออเอาอีกเอาตัวมันมุดอีกนะ พอเขาจะกลัวสามเถื่อดิมันจังสิเบิด
อ๋อขัวสามหม้อ
เพราะ
มีแถม
ไปตัดมันแล้วมันส่วนตาอีก
ใส่อีกก่อน
หน้าตาเขาจะงามเหมือนมั้ง
สีสันหน้าตาเป็นตากิน
แต่จอยใส่เป็นนวดได้เริ่มเป็นนวด แล้วใส่เอา
สัมผัสโอ้โห
กับน้ำตาลมันบาน
เฮาสิผัดเทื่อละซ้ำนี่บ่เอ่ยจ้ะ
เขาก็เอาก่อนถาน้ำมันได้เขาก็ตื้มเพ้ออีกเขาบ่อยากเพราะว่าเขาเพ้อเขาอยากนี่
เทื่อละซ้ำ อ๋อ
เพราะว่าเขากาวบ่เป็นเขาบ่เคยกลัวได้
是什么？
ยังอยู่
นิ้วหันหน้ามาเบิ่ง เฮ็ดตาลิ่วเบิ่งบัดหนึ่ง เฮ็ดตาลิ่วเฮ็ดตาลิ่วอย่ารับอย่ารับ
เดียวเดียวว่าเป็นสัง
ลิ่วบ่เป็นซ้ำ
นะ เออ
ใส่เพ้อ
เราก็ใส่เพอลงไปเลยอ่ะ
โอ้ยเฮีย
เอามา โอ้เขาสิบ่ได้ครัวหลายเทื่อแล้วนี่เขาสิเอาอีกมาใส่อีกคือ
เออเอาเพิ่มมาใส่อีกนะ
ไปเสิร์ฟมาใส่อีกเสิร์ฟมาใส่ไงค่ะ
อ่าแต่กลัวช่องหมอเลย
นับออกนะลูกใส่เครื่องหนึ่งเลยบอกใส่เครื่องมาใส่เบื้องน้ำมันสิ
เขา
เบื้อง
ชี้ซ้ำ
เอาอีกเหรอ
จะบ่ได้ซิมใช่บ่ลูกมันสุกก่อนจะซิมเจ้า
โตเฮาพัดอยู่นะคะมึงหาพัดจักอันนี้ก็จะ
เขาพัดน้อยเดียวตัวนั้นเขาพัดใส่น้อยเขาตันการนี่
แสบเป็นแสบ
พัดบันนะคะหันช่องหมอบ่วะ
สาม
สามหมอ
สองหมอแต่ว่าบูแล้วเขาลวกก่อนเอาได้แบบสองสูตรสองแบบ
โอ้ ร้อยกว่าคนน้องเงียนมันนะคะเนาะอันนี้50คนสองหมอค่ะบ่พอดีนะ
เพราะว่าเขาพัดมาหันเขามีลูกศิษย์ให้เขานำลูกศิษย์ต่างหากนี่
โทสมานะมันจะมาได้แท้
หลายกับเพื่อเขาอยากอยู่
สิเฮ็ดช่องหมอบน
ลองมึงก่อนเนาะ
ลองมาก่อนเอามาใส่ปั๊บ
หมอที่สองเห็นหมอใหญ่กว่านี้ก็จะเนาะ
หน่อยก็นี้
น้อยกว่านี้ก็ได้
น้อยกว่านี้บ่
อีก
พอดีจ้ะ
น้อยบอกอะไรผม
เอาอันนั้นนะ
หมดได้เด้อ
มาพอ เอาโซเอาซองนะขีดไปขีดมาขีดร่วมกัน
เสื้อผ้า
จูในที่นะครับ
ไปซื้อน้ำตาลเงิน20,000นี่ไปซื้อน้ำตาลโลนึงเบาเบิ่งน้ำตาลโลนึง
ได้แล้ว
เอาเบาดีๆซื้อแน่น้ำตาลโลนึง
น้ำตาลโลหนึ่ง ขีดแรงน้ำตาลโลหนึ่ง
ใบ 20,000ต้องให้มีเงินทอนมาเด้อ
เออ
ไปแลน
สี่
ซื้อแน่น้ำตาลโลนึง
กินชมนี่ก็กินมันทันสมบ่
ผมยังเป็นเลยแหละ
โดย
เป็นกะปิไงแม่เรากินยา
เป็นข่อยก็บ่กินดิบ กูอยากขามันคือมือเด้คันบ่อยากเจียมใส่กู
ขาแม่ทองอย่าขาแม่ทอง
เกิดมาเขายังบ่เคยเห็นในท้องเคยออกแก้คือ ว่ากินยาอยู่เนี่ย
หนึ่งสอง น้องนี่ตอนนี้น้องนิวเพิ่นมาไอ้เนาะพ่อพี่น้องใส่น้ำตาลกันเบิ่งแหน่
ไอ
โอ้ใส่ได้เรือ <laughs> ใส่ได้เรือขนาดใส่เงินทอนล่ะเงินทอน
ยังเท่าไรนับเบิ่ง
โธ่ จะมื้อนี้จะคือบ่ซื้อขนมมาแปลกเนาะปกติต้องมีเงินทอนต้องมีขนม
มีติดมือนะ
ต้องมีขนมติดมือมานำเอามาเงินทอน เอามา
ส่งขึ้นเงินทอนส่งขึ้นอันนั้นเอาไหม
เอามาพี่
ถุงเท่าไรน้ำตาล
ถุงเท่าไรล่ะ
ทอนเท่าไร
ทอน11,000ถุงหนึ่ง9,000น้ำตาล
เบิ่งหันแม่เบิ่งน้ำตาล
ให้แม่เบิ่งนะ น้ำตาลบ่พอเนาะเราไปซื้อน้ำตาลมา
ใช้บ่เห็นไปเอาเนี่ยมาถอโอ้ยมันแล้วผล
ซิมเบิ่ง
เหลืองเอ้ย อ่ะ
เป็นจะได้รสชาติ
ไม่อยากบ้านเป็นไร
โอ้
โอ้บ่อยากหวานปานใด
หวาน บอกมึงต้องแทนมึงต้องคือน้ำตาลน้ำมึงได้กินอะไร
อยากกินหวานได้มันสิเป็นโรคเบาหวาน
มาโปกมา
เบิ่งขอซิมในบัดหนึ่ง
อันนี้มาแจกเนาะ อันนี้
เอาเนี่ยมาโปกบ๊อบ
ขย้อนเบาหวาน
อันนี้มาบ้าน
บ่ผ่อนได้บ่
เอา
มามา
แซ่บเนาะพ่อพี่น้อง พอดีพ่องาม
ย่อศอกเลย
นอกกันไป
นี่ เอามันก็เงี้ยมันก็สิที่ทางนี่เงี้ยลง นี่
อืม
โอเค
โอ้โห หมอปกติ ปลาเย็นเท่ากับสาวมัน
บอกว่าตอน
เฮาสิผัดประมาณจักหม้อกูกะจ้อย
สามหมอ
เฮาสิผัดประมาณ3หม้อเนาะ3หม้อ เฮาผัดแล้วไปแล้วหม้อหนึงอันนี้
หมอตัวนี้หมอบิดใหญ่ก็หมอ
หม้อทำอิฐผัดใหญ่กว่าหม้อเนาะผัดลาว
อาเซ่ขนาดเนาะ
แซ่บเลยนี่
น้องเด่นน้องเด่นเอาเลยนะ
ลองเด็ดเอาเลยวันนี้
ดอกไหลเอาเลยบอก
น้องไหนเอาเลยเอา
แบบ
ตัวนี้ให้สิเสะได้หมู
ตัวนี้หมูที่เฮาสิซอยอันนี้เนาะ เฮาสิซอยเฮาสิผัดต่างหมูเฮาสิใส่กล่องกล่องกล่องเป็น
มันสิใส่ข้างหน้ามัน
แม่ ซอยหั่นแบบหมูกระทะด้วย หม้อที
เพิ่นได้กับบ่งาม่
สองเนาะพ่อพี่น้องหม้อที่สอง สีสันหน้าตา
มามา
งามบ่ปีนะก็
งาม
เอาใส่บ่ คอยมันสิโยด
ถอกลงหมดนะถอก
เอาน้ำมีน้ำมัน โอ้ได้เติบอีเด็กเนาะว่าบ่ได้
เฮาใส่ลูกชิ้นหลายเนาะก็จะนอนหม้อนี้เนาะ หม้อก่อนใส่นิดเดียว เดี๋ยวเฮานี่เฮาเฮ็ดหม้อที่1แล้วที่2ที่3แล้วเฮายังสิไปอันนะไปซาวเข้ากันอยู่เนาะก็จะอีกเทื่อนึงเนาะ
แพ็ค คนสกันอีกเพราะว่า
แม่นเฮายังสิไปคนใส่กันอีกเทื่อนึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
น้ำมันปรุงเดียวพอละค่ะ
บ่พอบ่
ใครแต่เขามีเพื่อนถึงปรุงพอดีพอ
ถามมันเบิดก็ให้น้องนิวไปซื้อถ้าอยู่เฮือนเนาะถ้าอยู่เฮือนมีก็ใส่ ปกติอยู่เฮือนเฮามากินน่ะนะเฮือนปีใหม่มากินผัดหมี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
มีประจำ
เฮ็ดผัดหมี่กินประจำก็เลยเฮ็ดเป็นก็เลยอันนี้ ชำนาญเดี๋ยวจ้อยอยู่พุ่น หม้อนี้เป็นหม้อน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องหม้อที่3หม้อสุดท้าย หลังจากที่เราผัดไปแล้ว2หม้อ
เอาพี่ดูพี่พี่ดู เดินพี่น้องเมืองแน่คนดอหัน
นะ แล้วเราก็สิปรุงเลยเนาะ
วับมาปวับ
เอามาปรุงปั๊บ ปรุงหม้อที่3
ได้ภูเขาพัดอยู่นั่น
หลายกว่าข้าวผัดเนาะอาจารย์เนาะ
เขาพัดยังบ่เต็มซับเต็มซับ ออกเลย อ่ะปวงมาเด็บมาอยู่มันหอด อ่ะดอกมาเด็บ
หม้อที่3
ที่สาม แซ่บ
เรียบร้อยแล้ว
เตรียม
เตรียมหายใส่กับ
ปง
จะน้อยเฮาสิหายใส่กับเดี๋ยวปีใหม่มาเบิ่งอันนี้
บ๊อบเล็บมันเบิดดักเปอร์เซ็นต์หมอ
ตัวนี้เป็นหมูเนาะพี่น้องหมูหันเฮาขัวต่างหากเนาะ เฮาขัวสิใส่ต่างหาก ตอนนี้หมูของเฮาก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิปรุง
จะยังไงตัวข่อย เอ้า มาขอยจะเป็นผู้
เย็น มึงเอาใส่หมูกับใส่นี่วะ มึงใส่หมูกับ ใส่หอมแล้วก็หัดโดดใส่หมูกับหอมหัดโดด
ขีบหมูใส่แล้วก็เอาใส่
ทุ่งยางโดมีน้องหัดเอามือจับจังสินะปี
โอ้ เอามือจับป่ะหมอเอ๋ยจ้ะ
เอาทุ่งยางโด
เดี๋ยวขอเอามาใส่
จังสิไหว
เดี๋ยว เอาหมูใส่
บ่ใช้ได้ตอนมันกาวมันจะพ่อ
แล้วก็พัก แล้วก็เอาอันนั้นผักหอม
พักโอ้ย
โหยบ่โหยได้ปานใดก็ได้เออ
เออให้มันงามมันนะแต่งหน้าคือมาแต่งหน้า
ให้ แล้วก็ลองอันนั้นบ่ค่ะเด้อ
แต่ง ถ้ามันงามมันก็หน้าตาเป็นตะกินอู้สุดหน้าตาเป็นตะกินอีดี
ฮะ
แต่หน้าตาน่ากินยกขึ้นมาเบิ่ง
บ่
อันนี้
ได้แล้ว
อ่ะ เอายางหับเด้อคงไว้ยางหับ
อยากหาก่อน
หน้าตาเป็นตะกินขนาด คนพักมันลา
โอ้ยแตกแตก
แตกบ่
อันนี้
ใส่ มาเบิ่งเนี่ย นี
หน้าตา
่ แดดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องหน้าตาของกล่องข้าวเฮาก็สิประมาณเอ้ยกล่องผัดหมี่ลาวของเฮาก็สิประมาณนี้
งามเห็นไหม ใส่กับใส่มันก็งาม นี่โอ้ยงามเป็นตะกินเห็นว่าเขาเห็นก็ บวงใส่ลืม
โอ้
อุ้ยเกือบลืมซ้อม
ยโดยกันนะ
เลิกอย่าลืมใส่ซ้อมเลย เออเอาซ้อมใส่
อ่า
มันเป็นไงบาย เอาเขาเลิกเลิกเออแน่ๆ ง่ายเฮ็ดโดด
อ่ะนี่ได้ชามหนึ่ง
ก็สิตักลูกชอบลูกชิ้นใส่
ไม่ได้เติมเลย
ยับไปละ
เฮ็ดสักอีบ่ผู้ตีกูเสียให้ว่าบ่บับเปิ้แล้วก็หาแนวมาใส่ที่กระตา
ป้าไปนี่ก่อน
เลี่ยนนี่กระตาบนนั้น
แล้วตอนนี้เฮาก็สิมาหายเนาะพ่อพี่น้อง สิมาหาย นักเรียนทั้งหมดบ้านคำบอนมีประมาณ 40กว่าคนเนาะพ่อพี่น้อง
40ปลาย แต่เฮาสิให้50เขามันได้เนาะ
แม่นแต่ว่าเฮาสิหายเผื่อไว้เนาะ
เอาไปโจหาโจเหงาอยู่สิ
เอา
ไปแล้วก็หัวก็บอกชุก
ไปแล้วบอก
บ่ให้มันหาที่เอาบ่วงนะเอาบ่วงจูให้
ตัวนี้ก็ได้
บอก
บ๊อบ
ยาง งามเนาะ
ให้มันเสมอสิ
งามเนาะ กล้องไซส์หางามอันนี้
น้องอีดอกทำยังไงเนาะ กองใส่ เขาพัดด้วยกันเฮ็ดติดหนาค่ะทำมาสิมีเฮ็ดอีก ของกองใส่ก็งามมันหาแพงกว่ากองขาวแม่นบ่
กล้องไซส์แหงแพงกว่ากล้องขาว
ใส่กระต่ายเลยใส่พวก
ใส่ฮะ
ใส่กระต่าย
ใส่ถุงยาง เออแม่ใช้โทรศัพท์แต่ยืมไหม เดี๋ยวมาโทรหานะผู้บันคำบอล
เดี๋ยววันไปไปบ้าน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  ครับ ฮ่าฮ่า
เบอร์แล้วจืออยู่บ่ได้
เบอร์กับเจ้าหั่นเด้ซะ
ทิมแต่เฮิงให้บักซุกกับทิมแต่เฮิงนะ
เอ้า
ไปโดดแล้วเข้ากับเขาโรงเรียน บ่หูเวอร์เลยไหมเวอร์เนาะให้บักซุกไป
แล้วตอนนี้เฮาก็หายเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หายเป็นที่เรียบร้อย
ตัวนี้มันเหลือเนาะเหลือหน่อยเดียว
เหลือประมาณกล่องหนึง
เหลือประมาณกล่องหนึ่งสองกล่อง ตัวนี้นักเรียนค่ะมี40กว่าคนเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าในนี้มี50กว่ากล่อง
สอง
แต่ว่าเขาจะเอาไป50
แม่น50ประมาณ53กล่องนี่
ใส่จังสีวะ
เอาไปเผื่อไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออ เอาเรียนแล้ว
นี่
กล่องก็งามพอดีเนาะ
แล้วก็ตัวนี้มันก็อันนี้เนาะตัวนี้ให้ครูจอยเอาไปแจกครูบ้านนะคะเพราะว่ามันเหลือหลาย
ไป บ่เหลือหลายดอกเหลือ
มันก็เหลือบ่หลายหรอกเฮาก็
ที่หากล่อง
ตัวนี้ป้าไปกินเนาะ ป้าให้น้องอันกินบ่ได้มันนั้นเพราะว่า
เจ็ด
ป้าไปกินน้ำกัน
สองเหรอ
เออ เจ็ดสอง
50กล่อง50ประมาณ50กว่า53 54
โอเค เดี๋ยว พอแล้ว
ตัวนี้คือมีบ่วง
ไป
นี่จะมีบ่วง
บอกไปแล้ว
ใช่บ่มีบ่วง
บอกไปบอกไปนี่ บอกไปนี่ผู้ใส่บ่วงบ่ใส่บ่วงนี่
เอา
อาศัยสองถุงหล่นได้เสียเดียวมันสองถุง
เออ สองหรือสามก็ได้
อะไรอยู่ แล้วก็ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดผัดหมี่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องผัดหมี่ดาวใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่หมูนำเนาะรวมทั้งหมดที่ปีใหม่ให้แล้วค่ะสิเอาไปโรงเรียนบ้านคำบอนค่ะ54กล่องเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วเฮาก็เตรียมอิหยังเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะคลิปที่ปีใหม่สิเอาไปให้น้องๆนักเรียนบ้านคำบอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย